สวัสดีครับ มาแล้วมาแล้วช่องป๋าโก้ ลำเพลิน Official ครับผม มาฮอดจอดถึงแล้วครับผมอำเภอคำเขื่อนแก้วครับที่ว่าการครับวันนี้ครับเฮา ทำการแสดงที่อำเภอคำเขื่อนแก้ว ตอนนี้รถทุกคันเขามาหมดแล้วครับรถบัส อาจารย์นักดนตรีเขามาแล้วรถแม่ลำไย ครับรถป๋าโก้ ครับ รถป๋าเอก เรียบร้อย standby ที่ ที่ว่าการอำเภอ คำเขื่อนแก้วครับ รถ ลังรถ costume รถลำโพงถึงหมดแล้วครับ มาฮอดรถ รถเครื่องปั่นไฟครับ เล่นอยู่สนามฟุตบอล ครับ ฮอดคำเขื่อนแก้วอากาศ เดือนหงาย แดดเปรี้ยงๆเลยบัดนี้ สุดยอดครับพี่น้องแดด แดดคักแดดแน่ เดินทาง จากสังขะมาถึงคำเขื่อนแก้ว เกือบร้อยห้าสิบโลครับ ร้อยสี่สิบกิโลผมจับเข็มไม้มา มาถึงนี่ก็ สี่โมงกว่าๆ สนามดีครับเป็นสนามฟุตบอลครับ สนามดีมาก เวทีเพิ่นน่าจะให้ตั้ง ตั้งจากนี้แหละครับเวที น่าจะตั้ง และข้างหลังนี่น่าจะเป็นที่อยู่ของ รถ รถชุดรถพระ รถเครื่องปั่นแล้วก็เป็นเต็นท์เต็นท์ เต็นท์ของนักแสดงครับ เป็นซุ้มเป็นเต็นท์ของนักแสดงครับศิลปินเฮาครับ มื้อนี้เรียนอยู่ในอำเภอเลยเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดอยู่ใกล้ มาแล้วมาแล้วมาแล้วสาวน้อยเพชรบ้านแพง จอดเรียงกันเสียลายรถรถทัวร์ โอ้อันซ่อน แอร์ รถแอร์ครับปีนี้สาวน้อย จัดแอร์ล้วนๆ แต่ว่ามื้อนี้คือแดดแห้งแท้ล่ะพี่น้อง ตอนนี้รถ ลังรถ costume รถขนก็ กำลังเข้าประจำการครับ ข้างในที่มีรถ รถลังเนี่ยแหละครับรถลังรถขน ขนหมายถึงว่าขนเสียบขนนกนะครับเอิ้น costume ครับ ก็มาจอดข้างใน ที่จอดข้างในได้อยู่มีอยู่สามคันครับก็คือ รถลัง รถ รถลังยังสิอยู่นอกๆอยู่เลยส่วนมากจะเป็นรถชุดรถไอ้นี่ล่ะเรารถขนนี่ล่ะเข้ามาครับ เพราะว่าปึ๊บปั๊บฝนตกมามันจะได้ ขนขึ้นรถได้เร็วๆนะครับ มันก็เลยต้อง standby อยู่หลังเวที ครับกับรถพระครับเพราะว่าศิลปินทุกคนต้องมาไหว้พระก่อนขึ้นเวทีครับ เป็นประเภทนี้ครับ ก็จะจอดอยู่ประมาณนี้แหละครับบัดนี้เวทีก็จะเริ่มจากนี่ครับ เริ่มจากนี่รถรถลำโพงครับเขาเทียบเลยครับประมาณนี้แหละครับ ตรงสนามครับ ตรงสนาม อืม ตรงสนาม นากาชิตรั้วรอบขอบชิดครับ ผมยังไม่รู้ว่าเป็นงานเก็บบัตรหรืองานหยังครับข้อมูลยังบ่มีเด้อพี่น้อง ข้อมูลยังไม่ได้ ก็เลยบ่ทันกล้ารายงานพี่น้องว่าเป็นงานแนวใด รายงานตอนนี้ก็คือรถทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคัน มาฮอดแล้วครับที่ว่าการอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสครับยโสยโส นี่ครับบริเวณ สนามที่เวทีเฮาจะลงครับ มันก็มีรั้วอยู่ครับเป็นรั้วคอนกรีตเนาะรั้วคอนกรีตรั้วของ อำเภอเพิ่น แต่ยังบ่เห็นรถสังกะสีอยู่ นี่ครับก็น่าจะตั้งจากนี้ครับเวทีครับ ต้องรถลำโพงจอด พวกด้านหลังนี่ก็จะเป็น รถบัสกัน ไว้แล้วก็ ข้างในก็จะเป็นทีมงานนักแสดง ถือว่าเราได้เล่นงานอยู่ อำเภอในตัวอำเภอครับ น่าจะงานแรกบ่ ประมาณนั้น ออกจากนี้ ออกจากนี้มื้ออื่น อุทุมพรครับ อุทุมพรแล้วก็สิไป นครราชสีมา นครราชสีมาแล้วก็โอ้ ชลบุรีเลยเลยพี่น้อง ชลบุรีระยองสมุทรปราการ นครสวรรค์ โอ้ เอาเตรียมตัวเตรียมร่างกายไว้ โชเฟอร์เฮาก็ได้ โอ้มันคือไก่อุบลแท้ละแปดสิบโลหนึ่ง <laughs> พี่น้อง มื้อนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่ง บ่มีเมฆ ท้องฟ้าปลอดโปร่งไม่มีเมฆเลย พ่อค้าแม่ขายครับมาแล้วครับตาม กระบวนการเฮามา ตามคาราวานเฮามา พออาทิตย์พองานมาแลกงานอ้อมอ้อมเก็บเงินบอกหรือว่างานฟรี
เห็นสังกะสีแล้ว
ฮะ
งานปิดวิ่งเลยเห็นสังกะสีแล้ว
เห็นสังกะสีแล้วแม่นบ่
เนี่ยเปิดสังกะสีก่อนอยู่
โอ้
สามล้านเลย
โอ้โอ้เห็นสังกะสีแล้วโอ้เป็นสังกะสีผมว่ามันกำแพง
สังกะสีเลย
โอ้สังกะสีสังกะสีมันอ้อมใส่กำแพงอีกเทื่อนึงเนาะ โอ้ครับโอ้เห็นบ่ล่ะพออาทิตย์เราใส่แว่นครับเราแนมเห็นป๋าโก้บ่ได้ใส่แว่นแนมบ่เห็นครับ
<laughs> ตอนที่ซีตา
อืม
ซีตาเลยเนี่ยเป็น
อืมโอ้เราสีตาเราแนมเห็น
พื้นที่กว้างครับพี่น้องครับผม
อืม
ที่บ้านเรา เรือที่เรือเรือ เรือ
กว้างขวางดีครับมองพออาทิตย์อยู่ก็ได้อยู่เทิงลานปูนเด้มื้อนี้
กลางเต็นท์ก็ได้
อืม รถบัสเฮาเป็นแบ็กอัพครับมื้อแลงครับ อำเภอคำเขื่อนแก้ว โอ้เฮาเล่นอยู่อำเภอรู้สึกว่าสิเป็นเป็นงานแรกบ่ที่เฮาเฮาเล่นอยู่ในตัวอำเภอพ่อ
งานแรกงานแรก
โอ้งานแรกครับพ่ออาทิตย์เนาะ ผมก็ว่างานแรกอยู่ นี่ครับอำเภอคำเขื่อนแก้ว เมืองคุณธรรมโอ้ที่ว่าการอำเภอเด้อพี่น้องเด้อ งานแรกของสาวน้อยครับได้เล่นอยู่ในอำเภอ ครับ
เรียกก้อนพี่น้องโอ้ขออนุญาตเต้าลำโพงกันเลย
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะกดติดตามให้ป๋าโก้นะคนติดตามยังบ่หลายครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาอัพวิดีโอครับผมโฆษณาไม่ข้ามเนาะ ขอบคุณทุกการติดตามสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้สวัสดีครับ